สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ นายเบนคาร์ลสันนะครับเจ้าของบล็อก A Wealth of Common Sense นะครับมีข้อแนะนำที่ดีนะครับสำหรับ ผู้ที่เกิดเนี่ยในยุคมิเลเนียมนะครับหรือว่าปีคศหนึ่งพันแปดสิบเอ็ดเนี่ยเป็นต้นไปนะครับโดยเขาให้แนะนำ เจ็ดข้อด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการออมเงิน สำหรับอนาคตนะครับโดยประการแรกนะครับเขาบอกว่าหลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ยให้ใช้ชีวิตหรือว่ากินอยู่อย่างง่ายๆเหมือนสมัยที่เรียนหนังสือนะครับไม่ต้องไปหรูหราฟุ้งเฟ้ออะไรมากนะครับเพื่อที่จะประหยัดเงินนั่นเองนะครับประการที่สองเขาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบไปซื้อบ้านเพราะว่าการซื้อบ้านเป็นการคอมมิตเงินนะครับต้องใช้เม็ดเงินเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับประการที่สามไม่ต้องไปซื้อรถใหม่นะครับรถเก่าหรือว่ารถประจำทางเนี่ยใช้ไปก่อนนะครับประการที่สี่เรื่อง Fixed Cost เนี่ยต้องดูดีๆนะครับอะไรที่จำเป็นที่จะต้องใช้ก็ใช้อะไรไม่จำเป็นก็ต้องตัดรายการนั้นออกไปนะครับประการที่ห้านะครับเขาแนะนำว่าให้ใช้ระบบ automated spending หรือว่าใช้จ่ายแบบมีระบบอัตโนมัติควบคุมอยู่นะครับเช่นเดือนเดือนหนึ่งต้องจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายค่า credit card จ่ายค่า saving จ่ายค่าลงทุนอะไรก็หักเป็นส่วนๆไปเลยและส่วนที่เหลือเนี่ยค่อยเอาไปใช้จ่ายนะครับประการที่หกเขาบอกว่า make more money ก็คือว่าไม่ใช่ทำงานเดียวนะครับถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะทำเงินก็ต้องหาโอกาสนะครับที่จะทำเพราะเป็นวิธีการเดียวที่จะสร้างความร่ำรวยได้อย่างรวดเร็วนะครับและประการสุดท้าย know yourself ก็คือต้องรู้จักตัวเราเองดีนะครับคนเรานี่ไม่เหมือนกันเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเรารู้ว่ากำลังเรามากหรือน้อยเพียงใดถ้าหากว่าใครทำตามเจ็ดข้อนี้หน้าที่ต่อไปนะครับจะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือว่ามีการเงินที่มั่นคงในวัยเกษียณครับติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงครับ